เบิ่งมีแต่
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้สินี่นี่นี่บ่แม่นข่อยสิบ่ได้
มื้อนี้สิมากะรีวิวอาหารเด้อค่ะ อาหารนอร์เวย์ค่ะ คือว่าเมียคนไทยเขาสั่งให้ผัวซื้อ
อาหารนอร์เวย์
มองสิล่ะ
อาหารมา เออ ว่าจังใด
เราเจ็บหน้าอกป้าก็เลยเราจับจังซี่น่ะเขาจะเป็นหัวใจแล้ว
อืม
เขาคือจับ เขาจับทำทาหรือเขาย่านเจ้าดา เจ้าไปสั่งให้เขาซื้ออีหยังก็เอามาเบิ่งให้แหน่ เจ้าเอามาให้หมู่น่ะ
สู้เนี่ย
คันกูบ่เกิดก่อนมึงกูบ่ได้เป็นแม่ป้ามึงเด้อหันกล้องออกไปกูบ่ได้สิมาไปวิจารณ์ผัวกูออกสื่อเด้อ
อืม เออ นั่นล่ะ
มึงคนผีบ้าปานใดเดะ
เออเออข้อยข้อยก็บ่ค่อยออกสื่อปานใด
แดนมาให้ฟ้าว
เอาเอามาโซ่แหน่นะตับ ตับนี่ได้ยินมาโดนแล้ว ให้ผัวไปซื้ออีหยังก็ค่ะ
ตับ พวให้ผัวไปซื้อตับ อยากกินลาบหมู
ตับหยัง อยากกินลาบหมูมะ
อ่าบ่บ่ลาบบ่
เออแม่ลืมเอาบัตรรถไฟให้หนู
บ่บ่เน้นหมู
บ่เน้นหมู
เน้นตับ
แม่ก็เลยเอ้า
โอเคอยาก
เพราะว่าขาสังกะสี
ตับหวาน
นึกว่าหนูจะไม่ได้กลับบ้าน
ก็ธาตุเหล็กคุณหมอบอกว่า
อ๋อ
ขา เพราะว่าเป็นอ่าเลือดจาง
อะฮะ
คุณหมอบอกให้เน้นกิน
แล้วอา
เนื้อแด
มาม่ามายัง
งตับตับไตโอ้บ่แม่นตับแต่ใส่พุงหมอบอกว่าตับซื่อๆ
อืม ตับไตไส้พุง ตับอย่างเดียว
ใส่พุงคนนอร์เวย์เขาบ่กินเพิ่นให้ว่าจั่งซี้ก็เลยว่า <laughs> ผัวบังเกิดจ้าจ้า
ส่งข้อความ
อ๋อก็ค่อยไปกลับบ้านพร้อมกันเงี้ยเหรอ่
บ
อ้อบ่ส่งบ่
เด้อ
แล้วแม่กลับบ้านไหม
อยู่น่ะอยู่เว้ากัน
ปากต่อ ปาก
mouth to mouth นี่ล่ะเออ
โอ้ mouth to mouth ป๊าด mouth to mouth ยังผิดพลาด
รู้ได้ไง
ส่งข้อความสิปานใด เขียนภาษาอังกฤษได้อยู่บ่ครับว่า โอ๊ย ภาษานอร์เวย์ได้บ่
เหรอแล้ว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 หนูเอ่อจะ
ได้อยู่บ่ Leverpostei
บ่บ่ได้เอาแหละว่าโพสไตล์จะเอาแหละว่า
กลับบ้านดึกไหม
โอ้แล้วว่า
ซื่อๆ
เหรอ
ซื่อๆบ่ <laughs> โอ้แม่นๆ
แล้วเราล็อกบ้านดีไหมอย่าลืมกุญแจ
มึงพาคน
เพราะว่าเพราะว่าจะมาเถียงกันบอกว่าเขาก็จะบอกว่า
ไว้หน้าบ้าน อย่าไปบอกป๊าป๊านะว่าแม่ดึกอย่าไปบอกไว้หน้า
อันแหล่ว่าแหล่ว่าก็คือตับแม่นบ่คะ
เออแล lever ก็คือตับ
บ้าน
ภาษา ภาษาอังกฤษก็คือ lever คือกันแม่นบ่
หนูบอกป๊าป๊างี้เหรอ
ก็คือตับ
liver
ก็แหล่ว่าอิหยังก่อนบัด
ภาษภาษาอังกฤษ liver
เอาแล้วถ้าเขาถามหาแม่ล่ะ
แล้วพะไอ้ตับบด
ตับบด leverpostei
โอเคเขาคงไม่ถามหาแม่หรอกเนาะ
อ่าแม่นแม่น
ถ้าเกิดข้อยอยากได้ตับบดข้อยก็จะบอกว่าผัวจ๋าซื้อตับบดให้แหน่จ้า
โอเค งั้นแม่นอนบ้านนาเอ็มนะ หนูต้องล็อกบ้าน
Leverpostei อืมแ
อืม
แต่
ต่
ดีๆนะ
เมียบ่ได้
ว่า
อย่าไปหาใครนะ
บอกว่า ผัวจ๋าซื้อตับมาให้แหน่
เล
แม่จะได้ไม่ฝันร้าย
อืม ตับภาษานอร์เวย์เขาบอกว่า
แหล่ว่า
อืม แล้วได้อันนี้มา ถามถามถามเพิ่นเพิ่นก็นินทาผัวจนมามื้อนี้
แหล่ว่าสาย
ถามกันอยู่สามรอบ
เพิ่นเอามาพืบเพิ่นภูมิใจ
ไม่ผ่านไปแล้วหนึ่ง
ผ่านไปแล้วสองอาทิตย์
สองสองอาทิตย์สองอาทิตย์
ได้ยินมาตลอดว่าผัวซื้อตับมาให้ค่ะ
อืม
จนมาถึงมื้อนี้
อืม
เขามีความภูมิใจที่จะส่งมอบตับนี้ให้เพื่อน เพื่อเพื่อนเอ๋จะเอาไปให้ลูกกินตอนเช้า
อืม
การให้เพื่อนเป็นสิ่งที่ดีดีกว่ามันทิ้ง เพื่อนรีบยกมาอ่านมึงอ่านมาจากไหนลองอ่านให้ฟังแหน่
อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
ลุ
Mos.
ลุงแกก็คือ ตับกวงเด้อค่ะ กวงกวงมันบ่เกี่ยวเลยแหละว่าพอสไตล์มันบ่แม่นได้ยาย
เขาเขียนเหรอว่าเป็นตับกวง
นี่เด้ตับกวงมูสน่ะ มูสก็คือกวงกวงตัวนี้มีอยู่นอร์เวย์เท่านั้น
อ๋อ ลุงกัน อืม
นี่ราคาแพงมากเลยดังนั้นบ่ต้องให้ไผเอาไปกินเด้
อืม
ตอนตอนนี้จะเอาไปจะเอากลับบ้านเอง
เอาไว้ให้ไผกิน
ค่ะ
บ่ได้ไปให้กันจะไปเถียงต่อ
ก็บอกแบ่งสามีกิน
มันต้องเถียงต่อเพราะว่าเพราะว่าตอนเพราะว่าตอนนั้นนั่น
มันข้าว อืม
สลิสสโลลาบสามีไปแล้วเพราะว่าเป็นเมียต้องยอมผัวเป็นขึ้นไปได้ก็ต้องยอมผัว
ไปไปกราบไปเกือบกราบเขา
เออ
เจ้าหูวิธีการเฮ็ดกินบ่
เออ แห้งเหมือนคักสิมันบ่แม่นตับบัดนี้แห้งเหมือนแห้งเหมือนขับเหมือนคักโอเค
คนละเรื่องเลย
เขาเถียงมาตับมันก็คือตับ โอเคตับ
ค่ะ
อันนี้กูสิไปเถียงต่อมันบ่แม่นตับซะแล้วแล้ว
คันเป็นข่อยก็บ่เถียงคันเป็นข่อยก็บ่เถียงซื้อผิดจังซี่ข่อยสิเซ็นใบหย่าเลย
เจ้าเฮ็ดจั่งใด มันบ่แม่นว่าเถียงไปเส้นใบยาเอาอีนี่ มันคนละเรื่องอีนี่มันเสี้ยมนะเนี่ย
เสี่ยม เสี่ยม
สิไปบอกว่าสามีจ๋าเฮามาอ่านใหม่
เราจะได้ของดีกว่าขึ้นดีขึ้น
มันบ่แม่นตับแล้ว
อ๋อโอเคเธอตกภาษานอตบอกว่าซั่น
มันเป็นตับใส่ไปใส่อือ
นั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมพี่ไทยจะสอนภาษานอตเป็นหยังข่อยคือสอนภาษานอตให้คนนอร์เวย์ได้ <laughs> นี่ก็จะไปสอนบัวต่อค่ะ คุณเป็นนอตจริง ๆ ส่วนฉันเป็นไทย
ดีกว่า อือ
Can you read this one
บ่ได้อู้กูยังขึ้นแห้งบัดนี้กูสั่งยอมยอมยอมมันบ่แม่นซะแล้วกูยังขึ้นแห้งเด้อบัดนี้สู
ให้อ่าน ให้เราตอกย้ำให้เราของคุณ
อู้แม่ไผยังขึ้นแห้งเลย
เอาโบหายไปใส่ละเพชรโบไปใส่ละโบอะ
ฮะ เอ้า
ขึ้นแต่เถอะ
ค่อยละเอาโบฉันไปใส่ละมัน
จบไหม
โบเสียบาทนี่เอ้า
จบเด้อ
เออ
เศร้าขึ้นดอก
นี่ละเรื่องของเรื่องการอภัยเป็นสิ่งที่ดีนะคะเด้อผัวสื่อของมาผิดเป็นเรื่องธรรมศาสตร์บ่แม่นมีแต่ผัวเจ้าผัวข่อยก็แม่นผัวเจ้าก็แม่นผัวนี่ก็แม่นผัวนั่นมีบ่คะบ่เคยใส่ผัว
เออ
<laughs>
เขาแก้ปัญหาโดยการที่ว่า
บ่ต้องใส่ผัว
ใช้ต่อไป
เออ
แล้วเราอีกสักเรายันเถอะ
เอาไหมอ่ะเริ่ม
ยังยังบ่จบค่ะ
เอาละเอาละ
เหลืออีกเรื่องหนึ่งเรื่องต้นหอมอ้าวเว้าเรื่องต้นหอม คนอยู่นอร์เวย์มีหอมหลายชนิด
อ่าฮะ
มีมีหญ้าหอม
อ่า
ภาษานอตเรียกว่า gressløk
อืม
แม่นบ่วะเออแม่น
อืม
ข่อยอยากได้แต่ต้นหอมบ้านเราซื้อๆนี่ล่ะต้นหอมต้นหอมผักชี
บ่ เจ้าได้ยัง
ฮะ
ได้
ฮะ
ได้ยัง
ก็หูอยู่ว่ามันเราบ่ได้เป็นร้านไทยมันบ่มีอยู่แล้วล่ะ แต่
อ่า
เผื่อว่ามันเคยมีเนาะบุกบุกกันรู้เนาะเอไอเอ็มเนาะบางทีมันก็มี
แมน อืม
ถ้าก็เสี่ยงหมายถึงว่าก็คือบอกว่า
ต้นหอมธรรมดาค่ะ
มันไปก่อนจะถึงบ้านมันกับหน้าบ้านไอ้ผ่านเนาะซื้อ
อืม
หมายถึงลานแขก
หอมหอมไทยไอ้หอเอ่อต้นหอมไทยเอ่อผักชีไทยมาให้แน่
อ่า
คันมันบ่มีก็บ่ต้องซื้อ
เออ
อ่า
อ่านบ่ได้ว่าคันบ่มีถ่ายรูปไปให้เขาเบิ่งถ่ายรูปไปให้เขาเบิ่งถ่ายรูป
เครื่องใน บ่
อ่า
ไปให้เขาว่าไอ้ต้นหอม
มันหลายๆอย่างรวมกัน
เออ
ต้นหอมไทยมันเป็นอย่างเงี้ย
เขากลับมาแล้วบ่
ผักชีไทยมันเป็นอย่างเงี้ยถ่ายรูปไป
มันมีเอ่อ
อ่า
ให้เขาดู
มะนาวละ
อืม
อ่า
มะนาวเราก็ที่ใส่
ก็คิดว่ามันคงจะไม่ไอเนี่ยเอ่อก็คือเพื่อความชัวร์ถ่ายรูปไปให้ดู
มันต้องเอาไป ไปลวกแล้วก็เอามาอันนั้นหรือเปล่า
กลับมาบ้าน
แล้วได้หยัง
ได้หอมฝรั่งมา
เอาคิดว่าน่าจะต้มทั้งนั้น
ได้ ได้ได้ได้ผักชีผักชีแขกมาที่มันบ่มีราก
เออผักชีแขก
บ่เป็นหยังครั้งแรกผ่านไป
ผักชีแขกก็คือผักชีหอมบ้านเฮานะคะ แต่ว่า
อ่า
มันไม่มีรากหรือเปล่า
แตกต่างแค่ว่าบ่มีหาก
โอเค
อือฮึ
มีแต่ใบเก่า
บ่เป็นหยัง
อ่าฮะ
อืม แล้วได้ยังไม่อีก
เดี๋ยวก็ได้เพิ่งเขาอีกคือเก่าอ่ะก็บ่เป็นหยัง
กลับไปนี่ก็สิใส่อีก
เทื่อ สุดท้ายเทื่อล่าสุดหรือยังเทื่ออีกเทื่อหนึ่งอ่ะอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ซื้อมาให้แน่ เหมือนเดิม
อืม
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
บ่เปลี่ยนแปลง
คำตอบเอ้ยคำคำคำถามคำขอร้องก็คือเหมือนเดิม
หวังดี
หอมไทย
อืม
ไอ้ผักชีที่มีราก
อืม
อ่าฮะ
สามีกลับมากับ ไอ้อิหยังก็ต้นหอไอ้ห่อหอม
ขนาดชี้ชี้รู้ว่าบ่มีต้นหอมยังใส่
ห่อหอมสี่ห่อสี่ห่อ ห่อหอมน่ะไม่สี่ห่อ
หอม เออ
แล้วก็ไอ้ผักชีผักชีบ่มีผักชีบ่มี
สี่ชนิด อืม
เพราะว่าผักชีเข้าใจอยู่ถ้าเกิดบ่มีหากบ่เอา
เออ
โอเคพอเข้าใจน่ารัก
อืม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อืมได้สี่หอมกินหมดสิบ่ได้สี่
เออ
แกะถุง
หอมน่ะ
แกะถุงน้ำเงินมา
ทั้งสีทั้งหอม
หอมสี่ถุง แต่บ่มีหอมไทยจักห่อ
แต่บ่มีอย่างนะ
หอมไทยที่เราต้องการหอมหอมบัวแบบนั้น
หอมไทย ต้นหอม
อ่า
ต้น
อ่า
ไม่มี
หอม
อ่าฮะ
หนึ่งมีผูระบะเอ่อยังผูละ
ต้นกระเทียม
ต้นกระเทียม แล้วก็ต้นหอมอีกละหอมเขาเนี่ย
กระเลิกแล้วก็มีมี
คือ
มีไอ
สี่อย่างที่บ่คือกันแต่ให้มันเลือกเอง
เออ
แต่ว่าที่ให้มันเลือกเองนั้นไม่มีหอมไทย
มันต้อง มันต้องถูกแหละสักอัน มันต้องถูกใจ
ไม่ถูกค่ะสี่อย่างนี้ไม่ถูกสักอัน
บ่ถูกจักอัน
แต่น่ารักตรงที่ผักชีเนี่ยคือรู้อยู่ไม่มีรากคุณไม่ซื้อ
เออ
เออ
แต่หอมงง
อ๋อ
หอมงงซื้อแม่มันเป็นสี่อันเลย
มันต้อง
สรุปแล้วไม่มีหอมที่ฉันต้องการ
เอาไปเฮ็ดจังไดปลูกได้ปลูก
ฮะ นางอ่าปลูกยังไงล่ะคะหน้าหนาว
อ่ะก็ใส่กระถางไว้ล่ะค่ะ
ไม่
แดดไม่ถึงแดดไม่ถึงไม่ไม่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก
คือคือแดนก็ยังซื้อพี่เจ๊ก็ยัง
ได้แดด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 
อืม
ใช้แดนซื้อของอยู่นั่นแหละ
อืม
เพราะเพราะอะไรรู้ไหม
ความความพยายามของสามีทำเพื่อชีโดยเฉพาะ
ใช
เขาเป็นค่นเป็นคนขี้เกียจ
อืม
ไปเป็นคนขี้เกียจ
เจ๊ขี้เกียจ
แล้วเป็น แล้วเป็นมุกมุกเป็นคนขี้เกียจ
อ๋อ
สองสิให้ไปสลอสแลหากินกับบ่แมน
อืม
อืม
บ่มีกับบ่เป็นหยังแต่ด้วยอารมณ์
เออ
เราหาให้มาบ่ได้เจ๊ก็ไปกินขนมปังเป็นเบอร์ชีพแล้วก็จบได้ล่ะ
เออ
แต่ว่าสันดานคนมักดะมักจมมักด่าเด้
ดีเนาะ อืม อ๋อหาเรื่องด่าผัวว่าซั่น
เอาถามจริง ๆ ถ้าเป็นเจ้าเนี่ย
เหตุผลหาเรื่องด่าผัวค่ะ
ไม่มีก็คือไม่ซื้อ
ใช่
แต่ผัวน่ารัก
ก็เขาขี้เกียจโดนจมไง
อืม
ฮะไม่จมก็ไม่ซื้อสิ แม่งซื้อมา
อืม
เขาก็เลยซื้อสี่
สี่หอมไม่ถูกสักหอมหนึ่ง
สี่อย่างเลย
เขามักโดนจม
ไม่สี่สี่หอมนี่ซื้อมาให้สักถูกสักอย่างหนึ่งเจ๊ไม่ว่านะอีสี่อย่างนี้ไม่ถูกสักอัน มันต้องมีอีกหอมอย่างหนึ่งเป็นอันที่ห้า
เขาก็มีความพยายามเนาะ
นางเป็นคนน่ารัก
อืม
แล้วนางมีความสุขมากที่ทำให้เมียเมียโมโห
ใช่
เออ
รักพี่รัก
มันก็เป็นโรคจิตนะเนี่ย
พี่ว่าแกเป็นโรคจิตเหมือนกัน พี่แกว่าพี่ก็ว่าสามีต้องชอบแบบนั้นด้วย
เออ
พี่ก็เลยใส่เต็มที่
ถ้าเป็นคนอื่นกูไม่ซื้อให้มึงแต่ครั้งสองที่สองแล้ว
เออ
อันนี้ยังหมดลำลีลำได้สิบกว่าปียังลำลีเลย
อย่างแฟนรถอ่ะ เวลาเราบอกเราซื้อเพชรแบบนี้นะ
ลำลีลำไร
มันไปซื้อแบบอื่น มันบอกว่าต่อไปมึงว่าได้อย่างเลยมึงไปหาซื้อเองคือไม่ซื้อมาอีกเลยไม่หมดแบบว่าต้องซื้อมาผิดอีกนะ
แล้วมาจมเพราะว่าเราแล้วมาเป็นคนจม
อืม ซื้อผิดแค่ไหน ถูกด่าแค่ไหนแกก็ยังซื้อมา
เพราะเพราะว่า
สลอยอีกแล้ว
เพราะว่าเจ้ากับเล่าน่ะ เป็นศีลสองตอน
เออ
ก็สิสองตอนตอนเดียวกันบ่ได้ละแม่มึง
เป็นศีลสองตอนไงมันก็เลยต้องอยู่น้ำกัน
เศร้าทายต่อกูอยากกินว่ะ
นี่แหละค่ะ การนินทาผัว ผู้ใดอยากนินทาผัวอีกเว้ามาเอ๊ะเธอคิวต่อพะไปบัดนี้
อู้อย่าไปลงอู้
โยบอลนินทากับผัวเฮาดี
ไม่
ดีประเสริฐเลิศเลอ
เอาพวกนี้
ผัวเฮานั่นว่าจะใส่ถ้าใส่เออถ้าใส่เสื้อ
ทำไมโดนเด็กแกล้งเหรอ
คง
สีเหลืองก็ส่งสีเหลืองนะ
เออ เป็นจังไดมา
พระชัด
เงินค่ะ
เอียงก็พระชัดๆอ๋อหัวโลนนะ
เอาพี่รถ พี่รถคิวเจ้าต่อไป นินทาผัวค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่นินทา
เขาบนินทาเด้เพิ่งด่ามาบางหันค่ะ
อืม
ด่ามาเอาสามีเธอ
ดราม่า
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างเลยค่ะ
อืมยกเว้น
ยกเว้น
กอดขวดบ่
ดีมาก ดีจนว่า รีบไปเรือตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงกลับมาบ้าน เข้าไปหาเมียเข้าไปหาเมียหลวงค่ะ
แม่นเมียหลวงคือไผคะ
เมียหลวงคือเอ่ออีเรือ
อีเรือ
เมียน้อยล่ะคะ
เมียน้อยนางอยู่นี่ค่ะ
อีเอ็ม
นี่เป็นเมียน้อยค่ะ
เมียน้อยตาสิโตนเนาะเมียน้อย
ตาซี่โสดปะค่ะ
เลยต้องมาอยู่แต่น้ำกับข่อย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเนี่ยมาอยู่กับข่อยดูแต่เพราะว่าเป็นเมียน้อย
เขาเป็นเมียน้อย ใช่
เขาไปหาเมียหลวงค่ะนะ
เขาไปหาเมียหลวงค่ะ เมียน้อยเลยมีเวลา
กัน แมนนาแรงก็จะเป็นจังซี่ล่ะ
เพชรเลยพาไปทำหน้า
ไปทำนา
ไปนอนหน้า
ไปทำสวนไปอยู่เถียง เอาเสิร์ฟ
โอเคค่ะ
เก็บเลยไหมเก็บเลยไหม
เสิร์ฟของหวานค่ะ
โอเคค่ะ โอเค
มือนี่ฝีมือเพชรเฮ็ดเองค่ะ
โทรศัพท์ผู้ไหนดัง
อะไรนะ อะไรนะเขาเรียกอะไรทุเรียนอะ
ๆข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนฝีมือเพชรค่ะ
รอชมข้าวเหนียวทุเรียน
กับไอ้หยังก็มังม่วงมังม่วง ข้าวเหนียวหมากม่วง นี่แหละค่ะ การเรียกน้ำย่อย การนินทาสามีของเหล่าสาวอีสานเมียฝรั่งเนาะค่ะกะสิเล่าสู่กันฟังในทำนองนี่แหละค่ะค้ำค้ำค่ะ เพื่อที่จะเป็นเสียงหัวเราะให้กันและกันค่ะ เว้าเรื่องผัวนี่อ๊ะบ่มีไผดอกค่ะสิเว้าจบบ่มีเลยค่ะ ขอการันตีค่ะม่วนๆค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ขอโทษขออภัยในคำบ่สุภาพหรือว่าผิดพลาดประการใด ขอรับไว้ในที่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเพชรสิพามาเบิงอีหยังค่ะ สวัสดีค่ะ